ครับมาดู สินค้าชนิดถัดไปเป็นสินค้าที่ไม่มีใน Stock ครับ ไม่มี Stock นะครับ บางทีเราอาจจะ อยากจะขายกล่องกระดาษ หรือว่าอาจจะทำสินค้าเป็นค่าบริการอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ผมต้องไปเพิ่มกลุ่มสินค้า ให้เป็นแบบสินค้าที่ไม่มี Stock ครับ ไปที่กลุ่มสินค้าแล้วก็เพิ่ม อันนี้เราผ่านมาแล้วนะครับ สินค้าไม่มี Stock ครับ เพิ่มกลุ่มไป เสร็จแล้วก็เลือกกลุ่ม ไม่มี Stock Enter นะครับ ใช้รหัสอัตโนมัติได้เลยนะครับ มีอยู่ สี่ จุดนะครับ ผมไม่เซตราคา ไม่เซตที่เก็บ ไม่เซตหน่วยนับอะไรทั้งนั้นนะฮะ มีแต่ กลุ่มสินค้า มีรหัสสินค้า แล้วก็มีชื่อนะครับ ราคาขายก็ไม่ไม่เซตนะครับ ไปป้อนตอนขายได้เลย แล้วก็สุดท้ายครับ ติ๊กเอา ตัวสุดท้ายออกครับ เข้าระบบ Stock ตัวนี้เอาออกด้วยครับ ดูนะครับ บันทึก มาแล้วครับ พร้อมขายทันทีโดยที่ไม่ต้องมีสินค้านะครับ ทดลองขายครับ ลัง Enter มาแล้วครับ จำนวนไม่ไปนะครับ เพราะว่าจำนวนหนึ่งนั้นมากกว่าของใน Stock คือศูนย์ ผมป้อนดื้อๆเลย ยี่สิบ ราคาขายผม สิบห้า บาทต่อหน่วย นะครับ เก็บตังค์สามร้อย ลองบันทึกดูครับ มาแล้ว เก็บเป็นเงินสดเต็มจำนวนตกลง บันทึก รับตังค์เรียบร้อยครับ สามร้อย บาท ขายโดยที่ไม่ต้องมี Stock นะครับ ไปดูรายงานการเงิน เนี่ยครับ มาแล้ว สามร้อย บาทเป็นเงินสด คลิกขวาดู ว่าขายอะไรไปบ้างในบิลนี้ จะรายงานออกมาแบบนี้อีกอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้กด อี เอส ซี ออกครับ ไม่มีปุ่มปิดให้นะครับ กด อี เอส ซี ออกแบบนี้ กำไรก็มาเต็มๆครับ สามร้อย บาท แบบนี้ครับ